ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำปลาดุกฟูนะคะ วัตถุดิบของเฮาก็สิมี อันแรกเลยปลาดุก ปลาดุกอันนี้เฮาจะเอาไปย่างก่อนเนาะค่ะ ก็มีบักม่วงส้ม บักนาว ถั่วดิน ถั่วดินอันนี้จะเอาไปทอด พริกแห้งก็เอาไปทอด หอมแดง แล้วก็พริกนะคะ พริกสด ขั้นแรกเดี๋ยวพาไปย่างปลาดุกก่อนนะคะ พาพาย่างเตาฟืนเตาถ่านเฮานี่ล่ะ ให้มันสุกก่อน กำลังสุก ค่ะ อันนี้สุกแล้วค่ะ สุกแบบไม่ไหม้ เดี๋ยวสิพาเอาไปลอกหนัง ไปเบิ่งนะคะ ค่ะ สุกแล้วเดี๋ยวมาเฮามาแกะ แกะตำเนาะค่ะ <laughs> ปลาดุก ปลาดุก ค่ะ แกะแล้วแล้วก็มาตำให้มันแหลกเนาะค่ะ แหลกแล้วค่ะนี่ ได้แหลกแล้วเดี๋ยวเอาไปทอดนะคะ ค่ะ ก่อนทอดเดี๋ยวพามาเฮ็ดน้ำยำก่อนนะคะ อันดับแรกซอยหอมแดงก่อน ซอยหอมแดงไว้ก่อน ก็ใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลา โอ้ ถือกล่องเลย น้ำตาล อุ้ย ใส่หลายแท้ <laughs> ลงหลายแท้ น้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลมาลงหลายแท้ <laughs> บ่ใส่หลายปานนี้ก็ได้ บักนาว น้ำบักนาวอะ ใส่นิดนึง ซีกบักม่วง ม่วงส้ม พริก คนให้เข้ากันบัดนี้ ทอดมีทอดสามอย่างเนาะค่ะ ทอดถั่วดิน ทอดพริกแห้ง แล้วก็ทอดปลาป่นเนาะค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวพาทอดบักถั่วก่อนเนาะ จำได้ละจำนี้อะ ทอดถั่วลิสง เอาแบบไฟอ่อนๆเนาะค่ะ ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมันไหม้ ค่อยๆ ต่อไปทอดบักพริก นี่เป็นกระทะไฟฟ้าเนาะค่ะ มื้อวานพาใส่แก๊ส คันผู้ใดได้พาได้เบิ่งมื้อวาน เมนูมื้อวานนี่ใส่แก๊ส มื้อนี้ใส่กระทะไฟฟ้า ทอดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอดีเฮ็ดผิดสูตร ตามจริงมันต้องเอาตำแล้วๆต้องไปผึ่งให้มันหมาดๆก่อนเนาะ คันได้แบบนี้เดี๋ยวสิพาเอิ้นชื่อใหม่ เอิ้นชื่อว่ายำปลาดุกบ่ฟูเนาะค่ะ เปลี่ยนชื่อเมนูใหม่เลยเฮาค่ะ แล้วแล้วค่ะ จัดหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ เอิ้นชื่อใหม่ไปเลยว่ายำปลาดุกบ่ฟูเนาะค่ะ พร้อมกินละค่ะ